สวัสดีครับ เนี่ยมาดู รถติดที่สาย <laughs> แม่บอกว่ามาบ่ได้มาบ่ได้ เลยไปทางไหน ไปทางไหน โอ้รอยฝนตกแรงเนี่ยนะ ฝนตกแรง เอากัน <laughs> เฮ้ยทุกคนโอ้ยปีนี้มีแต่ดึงกระดันโอ้รถติดฝนตกดี ตก ตั้งแต่วันที่1จนมันนี่วันที่22แล้วจะเบิดเดือนละ ตกดีมากฝน ดู มาเห็นพอดีกำลังจะไปย่อยกับโพด ทางไปไล่เราโอ้ขาดหมดแล้ว โอ้ เอ้ย โอ้โอ้โอ้เอาไป เอ้ยโอ้โอ้โอ้เอ้ยอีก นี่ นี่ เอาหนึ่ง สวยสวย โอ้รถไถก็ไปอย่างเดียวเลยทุกคน โอ้แรงแรงแรง สายดูด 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 แกก็ไปไม่ดูอะไรเลยเนาะ ตลอด โอ้ เออ เอาให้แน่นะทีนี้ ฮะ เอาให้แน่นะทีนี้ เอาให้
ก็รักมันลุกไป
โอ้ย มันหลุดแต่นานแล้ว
นอกสงสัยมันติดที่โคน
เออ มันติดที่โคนอยู่เฉยๆ เอาไป เลย ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค สวัสดีครับ